I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ว่าไงไกเซโดเชลซีสลบเชลซีนะครับเหลือสิบคนแพ้กับแอสตันวิลล่าคาบ้าน หนึ่งศูนย์ เก้าอี้ของมาริโชโปปิชิโนเริ่มร้อนสั่นคลอนแล้วเชลซีก็ศูนย์เฟือสามนัดติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อล่าสุดเล่นแค่สิบคนนะฮะก่อนโดนแอสตันวิลล่าสอยตะข่ายถึงถิ่น หนึ่งศูนย์ ส่งผลให้อันดับยังคงค้างอยู่ที่อันดับที่สิบสี่ฮะเพิ่งมีแค่ห้าแต้มจากหกเกมแรกแล้วทางฝั่งของมาริโชโปเปชิโนนะครับกุนซือของเชลซีเก้าอี้ร้อนนะครับหลังมีข่าวออกมาแฉว่าเจ้าของร่วมเชลซีบุกถึงห้องแต่งตัวหลังจบเกมที่แพ้วิลล่าตอนนี้กำลังพิจารณาอนาคตของมาริโชโปเปชิโนส่วนโมยเซ่กาซิโดนะครับยังคงเหมือนเดิมเล่นไม่ได้เรื่องนะครับไม่คุ้มค่าตัวที่เชลซีจ่ายไปตอนนี้โอ้โหรับรองเลยนะครับว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลมีคิดแน่นอนนะครับว่าดีนะที่ไม่เลือกเรานะฮะเชลซีนะครับแพ้กับแอสตันวิลล่าไป หนึ่งศูนย์ คาบ้านของตัวเองนะครับชนิดที่เรียกได้ว่าหน้าเคกกะโหลกจริงๆนะครับส่วนฟอร์มการเล่นส่วนตัวของไมเซ่กาเซโดนั้นไม่คุ้มค่าตัวนะฮะโอ้ เวสต์แฮมแข่งโป๊กเจอร์เก้นคล็อปแฮปปี้ลิเวอร์พูลฟอร์มสดชิวชัยหรู คู่แข่งสุดแกร่งเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลออกปากชี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นคู่แข่งสุดแกร่งที่เต็มไปด้วยพิษสงแต่ขุนพลหงแดงก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจจนเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะได้สำเร็จด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นะครับจากการทำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลของพวกเราไม่พลาดเก็บสามแต้มได้สำเร็จในเกมเปิดบ้านฟัดกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งต่อกรกับเจ้าถิ่นยังสนุกในครึ่งแรกและเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง โดยทีมดังแห่งเมอร์ซีไซด์เป็นฝ่ายออกนำไปก่อนจากการสังหารลูกจุดโทษของโมซาลาห์ก่อนที่จะรอดโบเวนจะพุ่งมงทวงคืนให้กับขุนขอนได้แต่สุดท้ายแล้วครับเครื่องจักรสีแดงก็กดเพิ่มเติมได้อีกสองลูกในครึ่งหลังจากฝีเท้าของดาวินนูเยสกับดิโกโจตัสตัวสำรองแล้วเล่นกันได้ดีในหลายๆจังหวะพวกเขาก็เป็นคู่แข่งที่แข็งแรงผมได้คุยกับเดวิดมอยก่อนเกมอยู่นานเขาเป็นคนที่เยี่ยมมากๆเจอร์เก้นคล็อปเอ่ยมันจะเห็นว่าเวสต์แฮมเป็นทีมที่ดีมากนะตอนนี้พวกเขาสามารถสร้างปัญหากับทุกทีมได้พวกเขาทำให้เราลำบากณวันนี้เราพยายามคุมเกมเอาไว้และสร้างโอกาสโดยมีหลายครั้งที่เราต้องจัดการการบุกอย่างต่อเนื่องของพวกเขาเราได้ประตูสวยมันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมแฮปปี้มากขึ้นในวันนี้ ดาร์วิน นูเญซยกระดับขึ้นมาได้เขามีความอันตรายเขาพร้อมทุกสถานการณ์เกมรับของเราก็ดูดีขึ้นมากเลยหรอกครับเคอร์ติส โจนส์กับดอมช่วยเราได้เยอะเลยทีเดียว ลิเวอร์พูลพร้อมต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับโจเอลมาติปแต่มีเงื่อนไขเดียวก็คือต้องรับสภาพในการเป็นตัวสำรองได้ อัปเดตรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของโจเอลมาติปหลังจากที่ในตอนนี้ตัวของเขานั้นกำลังเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลและจะสามารถแยกออกจากลิเวอร์พูลได้แบบฟรีค่าตัวเมื่อฤดูกาลสิ้นสุดลงนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ได้มีรายงานออกมาว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นพร้อมที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่ให้กับกองหลังทีมชาติแคเมรูนรายนี้ออกไปอีก หนึ่งถึงสอง ปีถ้าหากตัวของโจเอลมาติปนั้นสามารถยอมรับในสภาพการเป็นผู้เล่นตัวสำรองและมีโอกาสถูกส่งลงสนามน้อยลงในอนาคตต่อจากนี้นะครับ โดยรายงานนี้มาจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับโดยออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่า ในช่วงที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลได้ทำการเรียกตัวของโจเอลมาติปเข้ามาพูดคุยอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วโดยทางลิเวอร์พูลนั้นยืนยันว่าต้องการให้ตัวของโจเอลมาติปอยู่ข้างๆกับทีมต่อไปอีก หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลแม้ว่าณตอนนี้ตัวของมาติปนั้นจะมีอายุ สามสิบสอง ปีแล้วก็ตามโดยทางลิเวอร์พูลนั้นได้ยื่นเงื่อนไขเดียวให้กับทางโจเอลมาติปได้รับทราบก็คือเขาจะต้องยอมรับสภาพในการตกเป็นผู้เล่นตัวสำรองภายในทีมและมีโอกาสถูกส่งลงสนามน้อยลงและถ้าหากโจเอลมาติปยอมรับเงื่อนไขดังกล่าวนี้แล้วแล้วก็ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเซนเตอร์แบ็กรายนี้ในทันทีด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นการที่โจเอลมาติปจะอยู่กับทีมต่อไปหรือจะย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าตัวแล้วโดยณตอนนี้โจเอลมาติปกำลังตกเป็นตัวเลือกหมายเลขสี่ภายในทีมลิเวอร์พูลต่อจากเวอร์กิล ฟานไดค์ อิบราฮิมาโกนาเต้และโจโกเมสแม้ว่าการลงสนามในแต่ละนัดของเขานั้นจะโชว์ฟอร์มการเล่นได้ดีกับลิเวอร์พูลเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะครับว่าการที่ตัวของเขานั้นมีอายุมากถึง สามสิบสอง ปีแล้วและมักจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เป็นระยะระยะนั้นก็ทำให้ลิเวอร์พูลไม่สามารถใช้งานนักเตะรายนี้ได้อย่างต่อเนื่องทั้งทั้งที่ตัวของเขานั่นก็ถูกยกย่องว่าเป็นนักเตะกองหลังฝีเท้าดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้โดยในฤดูกาลนี้ถือเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่เจอมาติปโชว์ฟอร์มได้ดีกับลิเวอร์พูลโดยตัวของเขานั้นถูกส่งลงสนามไปแล้วสี่นัดและเป็นตัวจริงสามนัดเลยทีเดียวในช่วงที่ผ่านมาและตอนนี้เจอมาติปก็ลงสนามกับลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนัดตลอดระยะเวลาการค้าแข้งหกฤดูกาลกับลิเวอร์พูลนะครับ โดยณตอนนี้ยังไม่มีรายงานออกมานะครับว่าทางด้านโจเอลมาติปนั้นจะตอบรับหรือปฏิเสธอะไรทั้งนั้นสำหรับเงื่อนไขที่ลิเวอร์พูลเพิ่งแจ้งให้กับตัวของนักเตะได้รับทราบไปแล้วนะฮะแต่ก็เชื่อในว่านั่นน่าจะเป็นความเป็นไปได้สูงที่โจเอลมาติปจะเลือกตอบรับข้อเสนอและอยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลต่อไปนั่นก็เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้ตัวของโจเอลมาติปก็เคยออกมาสัมภาษณ์แล้วนะครับว่าตัวของคนนั้นก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องความทะเยอทะยานกับการที่ต้องได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องและต้องได้เป็นผู้เล่นตัวจริงอีกต่อไปแล้วเขายอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและรับได้ถ้าหากจะต้องตกเป็นตัวสำรองให้กับนักเตะรุ่นน้องนะครับดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับโจเอลมาติปพิจารณาในเร็วๆนี้และถ้าหากข้อเสนอในสัญญานั้นเป็นสิ่งที่โจเอลมาติปยอมรับได้แล้วแล้วก็เชื่อได้ว่ากองหลังทีมชาติแคเมรูนรายนี้จะต้องเลือกต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปยกย่องดาร์วินนูนเยสนะครับว่ายกระดับฝีเท้าให้เก่งขึ้นไปอีกระดับแล้วหลังโชว์ฟอร์มสุดจำในเกมนัดล่าสุดนะครับเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยิ้มแก้มไม่หุบเลยทีเดียวเมื่อเห็นฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของดาร์วินนูนเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยที่โชว์ฟอร์มการเล่นในเกมนัดล่าสุดได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยิงหนึ่งประตูในเกมนัดนี้หลังจากที่ตัวของเขานั้นถูกส่งลงสนามเป็นผู้เล่นตัวจริงในเกมนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านอัดเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ สามหนึ่ง และถือเป็นการเก็บชัยชนะได้ห้านัดติดต่อกันและทะยานขึ้นมาอยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกได้อย่างแข็งแกร่งโดยมี สิบหก คะแนนและมีแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงที่ยังไม่แพ้ใครเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นโดยหลังจบเกมนะครับทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เรื่องนี้กับทางด้านของสกายสปอร์ตโดยกล่าวว่าผมไม่มีอะไรจะพูดถึงมากนักเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของดาร์วินนูนเยสในเวลานี้เพราะฟอร์มการเล่นของเขานั้นกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่มั่นใจแบบสุดๆและผลงานในสนามของเขานั้นก็กำลังดีวันดีคืน ซึ่งแน่นอนว่าเขาแตกต่างกับช่วงเวลาเดียวกันเมื่อปีที่แล้วเหมือนกับเป็นคนละคนตอนนี้เขาเป็นนักเตะที่กำลังฟอร์มดีและมีความเฉียบคมเป็นอย่างมากถ้าให้ผมมองก็คือเขายกระดับฟอร์มการเล่นของตัวเองให้เก่งขึ้นไปอีกระดับได้เป็นที่เลยแล้วดังนั้นเขาจะเป็นกำลังสำคัญให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ โดยผลงานของเขานะครับในการเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ สามหนึ่ง นั้นผมพอใจผลงานของลูกทีมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะการทำประตูอย่างต่อเนื่องของผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าอย่างโมเมนซาลาห์ ดาร์วินนูนเยสและดิโก้โจตาที่ช่วยกันยิงประตูกับทีมนั่นก็แสดงเห็นแล้วนะครับว่าเรามีกองหน้าที่ทีมฝ่ายตรงข้ามจะต้องหวาดกลัวเพราะแต่ละคนนั้นยิงประตูกันได้อย่างต่อเนื่องและสำหรับการเสียประตูหนึ่งลูกในเกมนั้นนี้ให้กับคู่แข่งอีกครั้งนั้นผมไม่ติดใจอะไรนะครับเพราะต้องยกเครดิตให้กับผู้เล่นของเวสต์แฮมด้วยที่ยิงประตูได้ดีและหมดสิทธิ์ที่อลิซงเบเกอร์จะป้องกันเอาไว้ได้โดยสำหรับผลงานของดาร์วินนูนเยสในช่วงที่ผ่านมานั้นผมก็ยกย่องฟอร์มการเล่นของเขานั่นเพราะตัวของเขานั้นพัฒนาฝีเท้าและฟอร์มการเล่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อในช่วงที่ผ่านมาเขากำลังเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวสำหรับทีมคู่แข่งเขาแข็งแกร่งมากๆและกำลังมีความเชื่อมั่นที่ว่าเขาจะสามารถยิงประตูคู่แข่งได้จากทุกจังหวะที่มีโอกาสและที่สำคัญที่สุดเขาทุ่มเทให้กับทีมในการเล่นเกมรับอยู่เสมอด้วยการที่เขายืนอยู่ในแดนนั้นนะครับก็ทำให้คู่แข่งไม่กล้าขึ้นเกมเร็วใส่ทีมของเราดังนั้นหากเขาปรับจูนการเล่นประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้อีกนิดนึงแล้วแล้วก็เขาก็จะกลายเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบและจะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าระดับโลกได้ในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนทางด้านของเดวิดมอยเองนะครับผู้จัดการทีมเวสต์แฮมก็ได้ออกมายอมรับความพ่ายแพ้ในเกมนัดนี้อย่างตรงไปตรงมาโดยกล่าวว่าทีมของเขานั้นทำผลงานได้ดีเฉพาะแค่ช่วงครึ่งเวลาแรกเท่านั้นแต่ในช่วงครึ่งเวลาหลังเราตกเป็นรองลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนและการที่พวกเขายิงประตูเพิ่มได้สองลูกในช่วงครึ่งหลังนั้นมันก็แสดงเห็นแล้วว่าถึงคุณภาพของผู้เล่นลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนและที่เด่นชัดก็คือทีมของเขานะฮะขาดการสร้างสรรค์เกมและความใจสู้ และความพ่ายแพ้ในนัดนี้จะทำให้นักเตะเวสต์แฮมทุกคนได้เติบโตและกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นักข่าวสายวงในยืนยันว่าลิเวอร์พูลต้องการเซ็นสัญญากับจาร์รอดโบเวนและความชัดเจนเดียวนี้จะเกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า สโมสรลิเวอร์พูลกับทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษยังคงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของจาร์รอดโบเวนกองกลางตัวเก่งจากสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องนะครับและมีรายงานที่ชัดเจนออกมาแล้วนะครับว่าในตอนนี้ทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้กำหนดให้จาร์รอดโบเวนนั่นเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพที่สำคัญของพวกเขาในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าและณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็ได้เตรียมความพร้อมบางส่วนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดีลนี้โดยเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะมีการเคลื่อนไหวในดีลนี้ที่เป็นรูปธรรมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ โดยรายงานล่าสุดมาจากดินโจนนะฮะสายข่าววงในทางด้านการย้ายทีมก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางรายการ Give Me Sport โดยกล่าวว่าณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นให้ความสำคัญในตัวของจอร์รอดโบเวนเป็นอย่างมากว่านักเตะเป็นที่สามารถเข้ามาแทนที่ของโมฮาเหม็ดซาลาห์ได้ในอนาคตได้แบบสบายๆหลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับโมซาลาห์ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งแน่นอนนะครับว่าจาร์รอดโบเวนก็คือแผนงานแห่งอนาคตที่ทางลิเวอร์พูลนั้นได้เตรียมการเอาไว้ในเรื่องนี้ตั้งแต่เนิ่นๆและลิเวอร์พูลก็เชื่อได้ว่าจาร์รอดโบเวนนั้นจะสามารถสานต่อความสำเร็จของโมซาลาห์แบบไม่มีปัญหาและไร้รอยต่อได้อย่างแน่นอนนะครับ โดยจาร์รอดโบเวนเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อมากๆเขาพัฒนาตัวเองให้เก่งมากขึ้นในทุกๆฤดูกาลโดยตอนนี้ตัวนักเตะรายนี้ก็ได้รับการยกย่องแล้วนะครับว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดคนหนึ่งของศึกพรีเมียร์ลีกและทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็ชื่นชอบนักเตะรายนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วตั้งแต่ตัวของโบเวนนั้นยังไม่ติดทีมชาติและเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลจะให้ความสนใจที่จริงจังในตัวของนักเตะรายนี้อีกสิบสองเดือนข้างหน้านี้หรือก็คือช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้านั่นเองนะครับโดยณตอนนี้นะฮะทางสโมสรเวสต์แฮมก็รู้ดีว่าลิเวอร์พูลกำลังอยากจะได้ตัวจาร์รอดโบเวนเข้าสู่ทีมอย่างมาก ก็มีแผนที่จะขยายสัญญาให้กับจาร์รอดโบเวนอีกด้วยในเร็วๆนี้หลังจากที่ณตอนนี้จาร์รอดโบเวนนั้นได้รับค่าเหนื่อยเพียงแค่ หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเท่านั้นและการย้ายมาแข่งกับลิเวอร์พูลนั้นอาจจะทำให้กองกลางรายนี้ได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มเติมขึ้นเป็นสองเท่าได้แบบสบายๆและการที่ตัวของจาร์รอดโบเวนนั้นได้เห็นทางด้านของดิแคลนไรซ์ย้ายไปประสบความสำเร็จกับอาร์เซนอลนั้นก็ทำให้ตัวของเขานั้นเริ่มมีความทะเยอทะยานและอยากจะย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรที่ใหญ่กว่าด้วยเช่นเดียวกันแต่ถึงนั้นก็เชื่อได้ว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่มีทางปล่อยตัวจาร์รอดโบเวนออกจากทีมไปแบบง่ายๆอย่างแน่นอนและถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆแล้วแล้วก็ค่าตัวของจาร์รอดโบเวนก็จะต้องมีที่ไม่ต่ำกว่าหกสิบล้านปอนด์เลยทีเดียวและในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้านั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับอนาคตของจาร์รอดโบเวนอย่างแท้จริงนะครับและหลายฝ่ายก็เชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ได้ตัวจาร์รอดโบเวนเข้าสู่ทีมหากพวกเขายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับตัวของนักเตะรายนี้พิจารณานะฮะ เกมในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแฟนบอลอาจจะเห็นความยอดเยี่ยมของนักเตะอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ดาร์วินนูเยส โดมินิกสบอสไล แต่แฟนๆเชื่อไหมครับว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะนั่นก็คือโจโกเมสนะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเก็บมิเคเอลอันโตนิโอเข้ากระเป๋าได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของเกมรับเท่านั้นนะฮะที่เล่นดีเกมรุกก็มีการเติมเกมนะครับแล้วก็มีการผ่านบอลที่น่าชมเลยทีเดียวนะฮะ โจโกเมสร่างทองนะครับเมื่อคืนนี้นะฮะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแล้วก็ได้คะแนนความสามารถไปถึง เจ็ดจุดห้า คะแนนเลยทีเดียว วันนี้เรามาชมสถิติของโจโกเมสกันหน่อยนะครับในตำแหน่งฟูลแบ็กขวาโดยได้ลงเล่นแทนในตำแหน่งของเทนต์อเล็กซานเดอร์โน โจโกเมสนะครับสถิตินัดพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดสัมผัสบอลแปดสิบเจ็ดครั้งผ่านบอลสำเร็จห้าสิบเอ็ดครั้งจากทั้งหมดหกสิบครั้งความแม่นยำในการผ่านบอล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จสองครั้งจากทั้งหมดสามครั้งชนะดวลลูกกลางอากาศสองครั้งจากทั้งหมดสองครั้งแท็กเกิลชนะสามครั้งจากทั้งหมดสามครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวลบอลกันชนะแปดครั้งจากทั้งหมดเก้าครั้งเคลียร์บอลสำเร็จสองครั้งสร้างสรรค์โอกาสหนึ่งครั้งและไม่มีคู่ต่อสู้เลี้ยงบอลผ่านโจโกเมสได้เลยในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโอ้โห โอ้เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์จริงๆเลยฮะวันนี้ผู้เล่นลิเวอร์พูลทุกคนนะครับก็ทำได้ดีทุกคนแต่ว่าโจโกเมสน่าจะเป็นคนที่เข้าตามากที่สุดเลยในเกมณวันนี้นะฮะ เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์เพราะก่อนเกมก็หวั่นใจมากนะครับว่าจะเอาทั้งมิเกลอันโตนิโอและลูคัสปาเกต้าได้อยู่หมัดหรือเปล่าแต่เล่นไปเล่นมาทั้งอันโตนิโอและปาเกต้านั้นเอาเขาไม่ลงเลยจริงๆนะฮะแข็งแกร่งจริงๆฟอร์มเทพเหลือเกินโดดเด่นมากที่เกมรับและเกมรุกนะครับยิ่งเกมรุกเนี่ยครึ่งหลังมีการถูกปรับแปลงและเพิ่มเทคนิคเข้าไปให้กับโจโกเมสทีนี้แหละฮะเขาก็ขึ้นเกมสวยๆให้ได้เห็นกันนะครับและมีการไล่วิ่ง pressing ไล่กดดันแนวรับของเวสต์แฮมได้ดีมากแม้ว่าเขาจะเป็นแบ็คขวาที่ไม่ได้ครอสบอลแม่นยำอะไรมากนักแบบเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแต่โจโกเมสเล่นได้แบบเป็นแบ็คขวาธรรมชาติได้ดีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับโจโกเมสเกมเมื่อคืนนะครับท่านผู้ชม แม็กกายิ้มกล้ำปริหลังทำแอสซิสต์แรกให้กับหงแดงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับกองกลางของลิเวอร์พูลออกอาการดีใจสุดขีดที่ทำแฮตทริกแรกของตัวเองให้กับสโมสรลิเวอร์พูลได้ระหว่างเกมที่เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สามหนึ่ง หงแดงทะยานขึ้นไปรั้งอันดับที่สองในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วหลังจากที่ชนะห้าเสมอหนึ่งจากหกนัดแรกของฤดูกาลตามหลังแมนเชสเตอร์จ่าฝูงที่ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่สองแต้ม มันเป็นเกมที่ยากมากนะครับเรารู้จักพวกเขาเรารู้ว่าพวกเขาเล่นกันอย่างไรแล้วเราก็รู้ว่าพวกเขาจะพยายามเล่นเกมรับอย่างมากและพยายามเล่นเกมโต้กลับ เราเตรียมตัวกันมาดีมากสำหรับเกมนี้และขอขอบคุณพระเจ้าที่เราชนะมันเป็นแอสซิสต์แรกของผมที่ทำให้กับสโมสรแห่งนี้และยิ่งกว่านั้นอีกเพราะมันเป็นดาร์วินนูเยสมันเป็นความสุขมากแต่แน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือผลการแข่งขันเรากำลังทำงานอย่างหนักมากและทุกคนก็เห็นแล้วนะครับว่าเราพัฒนาขึ้นมากตั้งแต่ช่วงออกสตาร์ทและนี่คือแนวทางการเล่นของเราที่จะทำงานหนักกันต่อไปสิ่งสำคัญที่สุดก็คือชัยชนะและเรากำลังทำมัน เราปิดท้ายกันที่ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับตอนนี้ก็แข่งกันแล้วหกเกมนะฮะ โดยจะมีเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นที่แข่งไปห้าเกมนั่นก็คือลูตันทาวน์นะฮะ แล้วตอนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษผ่านไปหกเกมนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นอยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนนะครับโดยจ่าฝูงยังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยแข่งไปหกนัดมีสิบแปดแต้มเต็มลิเวอร์พูลอันดับที่สองนะครับแข่งไปหกนัดชนะห้าเสมอหนึ่งมีสิบหกแต้มห่างกันแค่สองแต้มไบรตันอันดับที่สามนะครับตอนนี้พุ่งทะยานขึ้นมาหลังจากหกนัดมีสิบห้าแต้มอันดับที่สี่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับหกนัดมีสิบสี่แต้มเท่ากับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลอันดับที่ห้า หกนัดมีสิบสี่คะแนนส่วนทางฝั่งของกลางตารางนะฮะนั่นก็คืออันดับที่แปดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ อยู่ที่แปดนะครับมีเก้าคะแนนจากหกนัดแมนยูอันดับที่เก้านะครับหกนัดมีเก้าแต้มนะฮะส่วนท้ายตารางนะครับลูตันทาวน์เบอร์ลี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับมีแค่หนึ่งแต้มนะครับลำดับที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบตามลำดับส่วน ทีมที่เพิ่งแข่งไปเพียงแค่ห้าเกมนั่นก็คือลูตันทาวน์กับเบอร์ลี่นะฮะ นอกนั้นนะครับก็มีที่น่าตกใจนั่นก็คือเชลซีอยู่อันดับที่สิบสี่นะฮะตอนนี้แข่งไปหกเกมมีเพียงแค่ห้าแต้มเท่านั้นเองนะฮะซึ่งตอนนี้เก้าอี้ของกุนซือมาริโชโปเปชิโนร้อนแบบสุดๆนะครับ ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับท่านผู้ชมมีโปรแกรมลงเล่นในศึก อี เอฟ แอล Cup หรือว่าคาราบาวคัพนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับที่เพิ่งหล่นชั้นไปนะฮะโดยลิเวอร์พูลก็มีเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นกับเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ถล่มเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปนะครับที่สิงคโปร์แต่นั้นนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะเลสเตอร์ซิตี้นั้นร้อนแรงจริงๆนะฮะนำเป็นจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้นะฮะเรียกได้ว่าโหดจริงๆนะครับโดยแข่งไปแปดนัดชนะเจ็ดแพ้หนึ่งนะครับเลสเตอร์ซิตี้มียี่สิบเอ็ดแต้มนำไปจ่าฝูงของแชมเปี้ยนชิพนะครับหลังจากที่ภารกิจในศึก อี เอฟ แอล Cup ลิเวอร์พูลก็จะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกนะฮะเป็นนัดส่งท้ายในเดือนกันยายนซึ่งเป็นแมตช์หนักนะครับต้องออกไปเยือนลอนดอนโดยจะไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับในวันที่สามสิบกันยายนนี่แหละครับเป็นแมตช์ที่จะชี้ชะตาว่าลิเวอร์พูลจะได้ลุ้นแชมป์ของจริงหรือไม่ซึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นทีมที่ร้อนแรงจริงๆนะครับในฤดูกาลนี้จากการคุมทีมของอังเก้ปอสเตโกกูนะครับนี่คือตารางคะแนนล่าสุดนะครับและสถานการณ์ของลิเวอร์พูลและแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ